โอเคกันละ
พูดแล้วบ่
ก็ละ
เออจุงกระสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาลงมาสนามหญ้าเนาะพี่น้อง มาถอนหญ้า ถอนหญ้าหัวแหว แบบนี้ เอาออกเอาทิ่ม ถอนไป ได้เฮิงเติบแล้วเนาะกับเรือนสองคนนี่ ทิ่มใส่ถังขยะ จุงกระ ก็ว่าภาษาเขมรได้เซย จุงกะแปลว่าหยังปะเรือน
สวัสดี
สวัสดีเด้อเห็นอยู่ว่าต้นหญ้านะคะถอน อืม ใจเย็นๆเธอ จักหน่อยอันนั้น คนก็สิว่าสนาม เจ้านายบ่อยู่หั้น คือสิบ่ได้พากันเฮ็ดหยังเลยเนาะบ่แม่นเด้อพี่น้อง เฮ็ดอยู่แต่ว่าเราก็ บ่กล้าบ่บ่ค่อยถ่ายคลิปหั้นนะเวลาเราเฮ็ดน่ะบางทีก็เฮ็ดอยู่แต่ว่ามันก็ เวียกก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเจ้านายบ่อยู่งานก็บ่หลายปานใดเนาะ มื้อนี้พากันว่างกับป้าเลื่อนก็เลยพากันลงมาสนามหญ้าพี่น้องเอ้ย มาถอนหญ้า นี่เป็นหญ้าหัวแหวเนาะพี่น้องนี่ แม่นแต่ว่าปะหญ้าหัวแหวเนาะแม่นบ่บ้านเพิ่นเอิ้นหญ้าหัวแหวเด้อนี่นะ
เออหัวแหวก็หัวแหวล่ะ
เออ
หูจักแล้วก็บ่เอาจังซี่ก็เลยก็ถอนออกซื่อ
ตัดออกซื่อๆบ่ได้บ่ได้บ่ได้แม่นว่าอันนั้นดอกพี่น้องเอ้ยบ่ได้ บ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดหยังใดเจ้านายมาอยู่น่ะเฮ็ด เนาะป้าเนาะ
ๆอืม
แต่ว่างานมันก็บ่หลายปานใดหั้นแหละเพราะว่าเจ้านายบ่อยู่
บ่ได้เฮ็ดกับข้าว
เออบ่ได้เฮ็ดกับข้าวแต่ว่าถ้าเจ้านายอยู่นี่เฮ็ดกับข้าวพี่น้องเอ้ยเฮ็ดกับข้าวนี่สามคาบเช้าเพลแลง ก็สิแบบหมั่นล้างถ้วยล้างบ่วงเดะถ้าเจ้านายอยู่เนาะป้าเนาะ
อืม
นั่นแหละ หลายคนว่า เจ้านายไปจักมื้อเจ้านายถามเอ้ย มีคนถามว่าเจ้านายไปจักมื้อเจ้านายไปประมาณ สามอาทิตย์นี่แหละพี่น้องเอ้ยสามอาทิตย์เนาะ หลายกะด้อพี่น้องโอ้หญ้าก็ได้ อืมอืม อืม มันเป็นเครือดอก ยายเจ้าก็จ้องมาหม้องต้นหญ้านี่ก็ให้เห็นแต่หน้าเราอยู่
เฮาก็จ้องเลยตัวนี้
ยามเข้ามาใกล้ๆนี่มาพี่ ให้เห็นหัวหญ้า ตากล้องที่ดีนะคะ เป็นตากล้องที่ดีนะ นี่นี่เห็นบ่มันดึงมาสิเนาะพี่น้อง อืม อืมนี่นะมันเป็นหางยาวๆสินะพี่น้อง โอเคค่ะปิดเลยปะ ถอนงอกจะว่าถอนใหญ่ <laughs> เนาะยาย
อืม
ถอนงอกยังถอนใหญ่กว่าหญ้าเดะ อู้อันนี้แฮ่งยาวของป้าเรือนนี่ ถอนไปนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอั่นพวกเราบ่ได้เฮ็ดหยังเดะก็บ่มีอ่าเวลาว่างๆเนาะก็ถอนดินนี่แหละพี่น้อง ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น หญ้าก็ปลูก โอ้อยู่บ้านเรานี่บ่ต้องปลูกดอก อยู่โคกบ่อึด อืมอยู่ถังขยะนี่พี่น้องนะ ได้หลายเติบละ
เฮ้ย
หลังจากที่เราถอนหญ้าแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวสิไปกวาดใบไม้บัดนี้ ตามมาเลย
ไปทางใด
อุ๊ยคือปวดหัวแท้จุงกะละ
เออ
จุงกะละ ปวดคือปวดคือปวดหัวว่ายาย ตุ๊บ
อื้อหูแหล้ว ความดัน
แม่ เดี๋ยวคิดว่าบักม่วงเขามีหมากเดียวบ่เนี่ย บ่ได้มีหมากเดียวแล้วผูกแม่งไปเป็นพวงยาย
บ่ได้ว่าหยังเดะ บ่ได้เถียงสักคำเลยเนี่ย <laughs> ใหม่ๆก็บ่มีเลยมากวาด
ใหม่ก็บ่มีเว้าโลดเว้าโลดเว้าแม่ลองเว้าเบิ่งดู ลอง
เว้าบ่เป็น
เว้า เว้าเป็นแต่กับอันผู้บ่าวบ่
เออ นั่นน่ะสุดยอดเลยเถียงเป็นปะๆๆๆเลยแหละกับผู้บ่าวเนี่ย
เว้าเป็นแต่กับผู้บ่าวบ่ เว้าเป็นแต่กับผู้บ่าวบ่ยาย
อืม
ใบมงใบไม้ก็บ่ค่อยหลายดอกเด้อพี่น้องเด้อ ใบไม้บ่หลายเนาะ เห็นว่าเป็นแนวนี้ข้อยก็บ่ได้ขี้คร้านดอกเด้อ ใบไม้บ่หลายปานใดเนาะพี่น้อง ใบไม้บ่ได้หลายปานใด อยากเว้าคำหนึ่งอยู่แต่ว่าย้านป้าเลาด่า
เอาเจ้า ฮะ เจ้าของปลูก
ฮะ
ปลูกผักบุ้งอยู่ไส
แม่ในหั้นน่ะ ในหม้องนั้นน่ะ นี่บอก นี่นะ อยู่บ้านเฮาน่ะบ่ได้บ่ได้อึดอยู่ในโขงนะ
เออ
นี่ต้นนี่นะ
เขาเอิ้นต้นหยัง
แต่ว่ามาอยู่นี่ก็จะปลูกแบบว่า
ฮะเขาเอิ้นต้นหยังรู้จักชื่อบ่
เขาบ่รู้ ใครหูคอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้อง ว่าต้นนี้ยังต้นนี้เด้อนี่นะมันสิมีดอกดอก
ดอกแดงๆบ่
เออมันสิมีดอกสีส้มนะ นี่นี่แต่ว่าอยู่บ้านเฮานี่อยู่โคกน่ะบ่อึดเนาะ อยู่โคกบ่อึดพี่น้อง ใบไม้บ่หลายปานใดพี่น้องมื้อนี้นะ หน้าที่ตอนแรกก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องปกติก็มีแต่แบบลงมาสนามหญ้าแล้วก็กวาดใบไม้แล้วแล้วก็รดน้ำต้นไม้เนาะพี่น้องบ่มีหยังหลาย ไม่ได้มีอะไรมากมาย หน้าที่แต่ป้า ป้า หน้าที่
สาม
ไม่หนึ่งอะไร หอสี่นาทีปะ หอสี่นาทีหรอไม่เคย จุงกระ
เครื่องไม้ทำมาหากิน
เอ่อเดี๋ยวถามคำหนึ่งได้ปะ
บ่บ่ต้องถาม
<laughs> ขนม
<laughs> อย่าถามบ่ต้องถาม
เอ่อ
บ่ตอบ
กินข้าวกินข้าวอะขอภาษาเขมรดู
กินข้าว โฮบาย
ฮะ
โฮบาย
โฮบายกินเบียร์เด้ กินเบียร์เด้ ภาษาเขมร
พะ พะเบีย
ฮะเบียร์
พะเบีย
เจอเบียร์
อ่าพอแล้วจบแล้ว
โอเคโอเค
มัน มันสิสอนภาษาเขมรเดี๋ยวสิด่าสูบ่ได้
ก็
<laughs> เดี๋ยวป้าด่าพวกสูบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวมัน <laughs> มันมันรู้จักเขมรหมดเลย
แน่นอนสิคะ
เออพอแล้วแค่นี้แล้วพอแล้วนะสี่นาทีแล้ว
ตอนนี้น้ำก็กวาดใบไม้แล้วแล้วเนาะพี่น้องใบไม้ก็บ่หลายพี่น้อง ใบไม้บ่หลายเพราะว่า คือแบบว่าเราเฮ็ดทุกมื้ออะดิพี่น้องมันก็เลยบ่รกเนาะข้อยก็กวาดทุกมื้อเลยใบไม้นะ หลังจากกวาดใบไม้แล้วก็สิมารดต้นไม้เนาะตอนนี้ป้าเรือนเรากำลังรดอยู่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิรดเด้อบัดนี้พี่น้อง ให้เราถือกล้องให้ อ้ามื้อนี้น้ำมันคือไหลแรงแท้
มันมีคนเขาหด
น้ำมันก็เลยไหลแรงบ่
บ้านอื่นเขาเปียกอยู่เขาบ่หด
คือแบบมื้อนั้นแหละข้อยน่ะไปรดต้นไม้พี่น้องข้อยละรดแต่นี่บ่ได้บ่ได้จะได้ไปให้รดแต่หญ้าคือแบบถ้าสิรดใส่เหงามันนี่บ่ได้เดะถ้าเจ้านายเห็นน่ะเพิ่นก็เว้าแหละถ้าเพิ่นบ่อยู่ไคแหน่เพิ่นอยู่แล้วก็นี่บ่ได้คันว่าอยู่รดสิได้บ่ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะโอ้ยสะออนน่ะแม่มีไรแห้งๆหมดเลยถ่ายแต่มุมเดียวถ่ายมุมไหนอื่นเนี่ยก็ยาย
ไปไปต้นไอ้นั่นนำ
โอ้ยนะ
รดต้นเจ้าของปลูกบักผักบุ้งนำ
ท่านจะได้อยู่จริงๆไม่ยืนทั้งหมดเลยเอาประมาณสามสี่นาทีก็พอถ้าจะอยู่แล้วไปโคตรได้นี่นะจะไปโคตรได้นะผักบุ้งผักบุ้งเท่านี้แหละนี่น้อยเดียวนึงจะเปิดฝั่งนึงป่ะป่ะ
เปิด
เจ้าหน้าที่แล้วเนาะ
สองกว่าล่ะ
สองกว่าวะ
อืม
เอาจากสามนาทีก็ได้สามสามนาทีกว่าโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็คือสิยาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพามานี่แหละเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ่ได้ขี้คร้านเด้พี่น้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อยู่แต่ว่าเวียกก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้องเจ้านายเพิ่นบ่อยู่คือที่บอกไปหั้นแหละเนาะถ้าเจ้านายอยู่เวียกก็มีจุกๆจิกๆพี่น้องถ้าเจ้านายบ่อยู่ก็บ่บ่อ่าเวียกก็บ่หลายปานใดแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดเนาะเพิ่นบ่ได้ว่าโอเคเนาะพี่น้องคลิปโอ๊ะสุดแล้วบ่ยายสุดแล้วโอเคแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับน้ำสิจบเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปเบิ่งคลิปพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บาย